สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเตา Super Sun นะครับ รุ่นระบบ จุดฐานน้ำมันนะครับ และไม้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอา ไม้แห้งนะครับ เอาลืมไปนะครับก่อนใช้เตาต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ หาถุงมือมาใช้นะครับถุงมือหนาๆนะครับผม เราเอาไม้แห้งนะครับใส่ในฐานก่อนนะครับฐานตรงกลางนะครับผม ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ อย่าใส่เต็ม ปล่องไฟนะครับผมให้ใส่สักครึ่งหนึ่งครับผม ตรงนี้ให้ปล่อยโล่งปล่อยโล่งมาประมาณสัก สี่ห้าเซนนะครับ บริเวณนี้เอาไม้ใส่นะครับ ใส่ครึ่งก็พอครับผม ตัวเตาก็มีฐานรับเตานะครับ เมื่อเราสมมติว่าเราเอาไม้ใส่แล้วก็เราก็เตาขึ้นตั้งแบบนี้นะครับ แล้วเตาก็จะมีฝาล็อกเปิดปิดให้เราเอาไม้ใส่ในเตานะครับ ใส่ให้เต็มแล้วก็ล็อกนะครับล็อกฝาแบบนี้ครับ ลูกค้าเอาไม้ ใส่ในเตาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ให้ท่อเล็กนะครับให้ท่อเล็ก ท่อกลมเล็กอยู่ข้างในเตาหันหน้ามาทาง ก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ เอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับผสมดีเซลนะครับสามต่อหนึ่งนะครับ สามลิตรน้ำมันเครื่องดีเซล น้ำมันเครื่องเก่า สามลิตร แล้วก็เอาดีเซลนะครับหนึ่งลิตรผสมกันนะครับแล้วก็เทลงตรงนี้นะครับ เทลงให้เต็มนะครับผม แล้วก็เอาเศษผ้านะครับ ใส่เข้าไปข้างในถาดนะครับมีถาดให้ แล้วปล่อยเปิดวาล์วนะครับให้น้ำมันเครื่อง จุดใส่เศษผ้าลงในถาดก่อนนะครับผม มามองดูว่าในถาดมีน้ำมันนะครับเศษผ้าเปียก ก็ฉีดไฟนะครับ ใช้ไม้ขีดฉีดนะครับแล้วก็หย่อนลงไปนะครับผม แล้วไฟก็จะติดนะครับก็ไปติดไม้ข้างในด้วยนะครับผม ส่วนวาล์วนะครับถ้าคิดว่า ในถาดมีน้ำมันแล้วก็ปิดไว้ก่อนครับ แล้วเราก็ปล่อยไปเลยครับผม มาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมเตาก็จะติดนะครับ ย้ำนะครับก่อนใช้งานให้ ใส่ถุงมือก่อนนะครับผม ป้องกันอันตรายนะครับ อันตรายจากพวก เหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นแผ่นเรียบนะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ขอคุณขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ